มาครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเซต perk EU สไตล์ตามที่เราได้ไปเล่นเจอมานะครับใน stream นะครับ มาลองมาดูกันว่า ไอ้เหี้ยลองเล่นจริงๆในเซิร์ฟนี้จะเล่นได้ไหม นี่นะวันนั้นผมเจอมานะ เดอะไบนะครับกันตันบาร์บีคิวแบกไวแล้วก็กั้นประตูปิดกั้นประตูนะครับตอนปั่นเสร็จ มาครับเดี๋ยวมาดูว่าเล่นจริงเล่นได้หรือเปล่า มา โอ้โหไม่มี perk ถ่วงเกมมาดูครับเซิร์ฟนี้จะเป็นยังไงอะ ต้องรีบหาคนเลยครับด่วนเลยแหละทุกคน เจอว่ะ เสียงอยู่ไหนอะ ไอ้แว่นน่าจะปั่นเครื่องนั้นนะ ส่วนเบนซ์จะโดนหนึ่งเครื่องนะเบนซ์ ไปเลยเบนซ์ลูกไปเลยลูก สวย นิดเดียวนิดเดียวไม่ปั่นไฟหรอกน้องวิ่งทำอะไรหื ว้าว มาก่อนหนึ่งทีดิแบบนี้ บัตรลัดแล้วเพื่อนเก็บบัตรลัดตีแล้วเพื่อน เก็บบัตรลัดตีแล้วจ้า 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 เก็บบัตรลัดตีแล้วจ้าว้าว โอเค ได้เรื่องอยู่ไอ้สัตว์ อยู่ขวาผม ไปไหนวะเข้าไปนู้นแล้วเหรอ เพื่อนเราไม่ได้ ตายยาก มาอีก กลับนะตรงนั้นมันโล่งอ่ะ ไม่ชนให้ผมวะตะกี้ ที่ผมเงียบไม่ใช่นะคือตั้งใจเล่นอยู่ เล่นยากจัดทุกคน เม็กยังไม่ได้แขวนเลยครับผมเห็นหน้าเม็กละ เอากูชนอะไรวะหน้า ปล่อยไปก่อน เอามาช่วยละ อ๋อไม่ได้ช่วยเนาะ สองคนไม่ได้ปั่นครับอีกคนนึงอยู่ข้างบนที่ต้องเอาไว้ให้ตายก่อนแล้วครับ ไอสัตว์เด้ย ไอ้ไงเอาดิเอาดิพวกมึงก็มาเดี๋ยวพวกมึงไม่ได้ปั่นนะเดี๋ยว เอาดิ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 สัตว์เปิร์กEUก็จะเก็บฟรีแล้วมึงเอ้ย เอาดิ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  เอาดิเอาดิยังไงอะเอาเปล่า เอาดิเอาดิ เอาดิ ตายยัก น่าจะมีแทงหลังอีกอะทุกคน เอ้า วาร์ป ไม่เยอะ มันติดอะไรไม่รู้ทุกคนตะเกีย การประตูอยู่ครับ ไม่มีแทงหลังเถอะขอร้อง สวยอยู่ถ้าไม่มีแทงหลังอาจจะได้อีกคนครับ สวยเอาดิเอาดิเอาดิกันประตูจะกันประตูกูเปิดไม้ตายมึงเจอเปิดไม้ตายกูไอ้สัตว์เจอเปิดไม้ตายกูดิ ติด เอาว่าไงหนุ่ม ไปไหนจะไปไหนไปไหน เอ๊ะมันมีตัวแทน ผมต้องเอาไอ้แขวนไกลๆเลยครับน่าจะต้องตรงนู้นเลยประตูน่าจะเปิดเสร็จแล้ว2ประตู มาเด้อ ยังไม่ได้มา เอาเดเอาเด มาดิมาดิมาดิ สภาพนี่ไม่ได้ตีอะเนี่ย <sighs> มาเล่นกันยังไงวะ EU เค เชื่อใจเลย โอ้ไม่มีใครมีแทงอ๋อมีแทงหลังคนเดียวครับไม่มีใครมีแทงหลังเลย ยาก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 ครับจริงๆ perk เอาจริงๆที่ได้ใช้จริงๆแค่มีแค่3 perk นะกันตันไม่ได้ใช้เลยผมก็ไม่เข้าใจมันใส่กันตันกันมาทำไมพวก EU เนี่ย มี perk ไอ้กั้นประตูเนี่ยได้ใช้ครับจริงๆได้ค่าพลได้ค่าอีกคนนึงพอ perk กั้นประตูได้ไม่งั้นออกหมดแหละ แบกไวก็ดีอยู่บาร์บีคิวก็หาคนส่วนกันตันนี่คือเปลื้อนจัด แปลว่าเปรอะจัดใช้คำว่าเปรอะจัด <laughs>